หลายครั้งต่อหลายคราที่ร้านมือถือร้านแม็กอย่างเรา เจอเครื่องรุ่นใหม่ๆ นี่ปี 2020 แล้วหาอะไรยังไง แก้ปัญหายังไง อยากรู้ตามมา สวัสดีครับผมพบกันแล้วนะครับกับเพื่อนแบงค์ครับผมนะครับ วันนี้ครับผมอยู่กับเนี่ยครับเจ้า iPad Pro นะครับ 2020 นะครับที่เกิดอุบัติเหตุมาตกกระแทกมาจน body เนี่ยยู่ลงไปเลยครับ นะครับแล้วเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยปี 2020 เนี่ยนะครับทางร้านจะหาซื้ออะไรยังไงเพราะ Apple เขาไม่ได้ขายอะไรอยู่แล้วถูกต้องไหมครับปกติแล้วถ้าเครื่องรุ่นเก่าจะหาจาก body มือสองบ้างมีโรงงานจีนผลิตบ้าง OEM บ้างแต่ว่าพอปีใหม่ๆปุ๊บเนี่ยนะครับมันใช้กับรุ่นเก่าไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็น2กล้องรุ่นเก่า 2018 มันเป็นกล้องเดียวไม่สามารถที่จะหาอะไรได้ง่ายนั่นเองครับเราก็เลยนะครับแก้ไขโดยการที่เราจะแกะเนี่ยครับจากกล่องนี้ครับ ให้ช่างยงแกะกล่องใหม่เลยนะให้ทุกคนดู แล้วก็เอา body ตัวนี้แหละมาใส่ ให้ลูกค้าตอนนี้ทุกคนฟังถึงตรงนี้ทุกคนคงสงสัยว่าเฮ้ยเอ้าแล้วเนี่ยเครื่องใหม่เนี่ยที่เราขายเนี่ยปกติเราขายเครื่องเยอะอยู่แล้วนะครับเราก็มีเครื่องพวกนี้ตรงรุ่นเนี่ยอยู่ในสต็อกค่อนข้างเยอะเราก็สามารถที่จะแกะได้นะ แล้วทุกคนคงสงสัยว่าเอ้าแล้วแกะกล่องใหม่แล้วทางร้านไม่ขาดทุนเหรอเคสเนี้ยลูกค้ามาเปลี่ยนจอ แล้วต้องแก้ไขงานเพราะอะไรครับเพราะว่าเปลี่ยนจออย่างเดียวไม่ได้ครับ body มันวางไม่ลงครับผมเพราะ body มันยู่ขึ้นมาเนี่ยเวลาเราวางกระจกไปปุ๊บเนี่ย กาวครับมันมีสิทธิ์ที่จะไม่สนิท body มันกระแทกขนาดนี้เดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูนะ ก็เลยต้องเอากล่องใหม่เนี่ยแล้วแกะ body ให้ลูกค้านะก็ จริงๆมาอธิบายตรงนี้ด้วยว่าไม่ต้องกลัวทางร้านขาดทุนหรอกครับเพราะว่าในส่วนอื่นอย่างเช่นจออย่างเช่นบอร์ดนะครับเราสามารถที่จะแยกขายไปยังลูกค้าคนอื่นได้นะครับราคามันก็ได้ด้วยครับผมก็ร้านไม่ขาดทุนแต่ว่า จะใช้เวลาแค่ไหนก็ตามไม่เป็นไรครับผมโอเคนะยังไงเดี๋ยวมาดูช่างยงอ่ะ จัดการมันดีกว่าว่าออกมาปุ๊บเนี่ยจะสวยแวววับแค่ไหนไปมาดู เป็นไงบ้างครับผมเห็นทุกขั้นตอนนะครับที่ช่างยงนะครับแกะเปลี่ยนอะไรตั้งแต่แกะกล่องแกะเครื่องแล้วก็แกะจอออกมาแกะทุกอย่างออกมาแล้วก็เอา body มาใส่ในเครื่องของลูกค้านะครับผมที่เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับอุบัติเหตุเนี่ยอุบัติเหตุก็คือเครื่องเขาตกนะไม่ใช่เขาเองเป็นอะไรนะไม่เป็นไรอ่ะ เห็นไหมครับตอนนี้สวยแล้วนี่ให้ทุกคนดูว่า มันสวยยังไงนี่คือ body เก่านะครับ นี่คือ body ใหม่นะตอนนี้เครื่องมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับผมก็ บางครั้งบางทีนะผมเราก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้เครื่องเพราะว่าเครื่องตอนนี้ยิ่งยุคนี้ด้วยครับยุคออนไลน์ครับทุกอย่างจำเป็นมากๆครับผมและตอนนี้งานหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเครื่องเก่าเครื่องใหม่เราเห็นความสำคัญทั้งหมดนะผมเครื่องใหม่ที่หาอะไรไม่ได้เราก็จะมีการซื้อเครื่องอย่างอื่นบ้างหรือจะแกะกล่องใหม่บ้างแล้วแต่ความจำเป็นแล้วก็ราคานะครับก็ตอนนี้ สวยแล้วครับสวยมากเดี๋ยวกำลังจะเตรียมส่งคืนลูกค้าหลังจาก ที่เราแกะ body มาแล้วทุกคนคงสงสัยเช่นเคยครับผมว่าเฮ้ยเหลืออะไรบ้างตอนนี้ก็จะเหลือ บอร์ดที่ใช้ได้เป็นบอร์ดใหม่นะครับผม256ใส่ซิมด้วยนะตัวนี้แล้วก็ กล้องหลังนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่แท้ เหลืออยู่อีกบางส่วนนั่นเองเราก็สามารถที่จะขายลูกค้าท่านอื่นที่กำลังเจอปัญหาสำหรับเครื่องรุ่นใหม่ๆได้นั่นเองครับผมเป็นไงครับทุกคนชอบไหมครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ครับผมและอย่าลืมนะครับ TikTok ได้เห็นทริคเด็ดๆแน่นอนครับผมหวยแม็กไม่หยุดแน่นอนครับที่จะพัฒนาให้ทุกคนใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นหวยแม็กไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับผมสวัสดีครับ